โอ้ยคำมาแล้วมาเล่นทงทนทา หมูก็มาหลายแถววะ จักหมาตัวใดเป็นหมาตัวใดที่นี่ ปาดเบิ่งเนี่ย ทุ่งแสงตะวันคุณดีเอาเลยบักน้อยๆมันก็มาดื้อแท้โสจัดการมันมาเยอะ ลุมมันเลยลุมมันเลย ลุมมันเลยลุมมันเลย ฮั่นฮั่นฮั่น อย่ามาลุมใครเด้ เห็นว่าใครล่อก็บ่ได้ลุมบ่ได้ ว้าย ลุมมันเลยชื้อลุมมันเลย ไอ้แม่ลูกอ่อนตัวนี้น่ะ ไอ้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 แล่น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  หาแล่นเล่นกัน ไอ้ขาวไอ้ขาวบักเก้าเมาไปใช้ ไอ้ขาวไอ้ขาวบักเก้าเมาไปใช้ เอ้า หายไปใช้วะ อ๋อ จิโจ้ก็มาหลายคนจ้า คนกะมาหมากะมา โอ้ย ตั้งแต่มาอยู่บ้านนี่ หมาเป็นฝูงเลย เช้ามากก็โดนบนโดนได้ย่ายก็ได้ เฮ้ยชักชูจะจำมาให้หยัง คนก็หลายหมาก็หลาย มึงเนี่ย จักหมาไผเป็นหมาไผ จะตามหม้อก็รอก็โมคือเก่า หม้อหม้อหม้อมึงไม่กินยาแล้วหม้อ ว่ากูกำลังมวนเดี๋ยวมึงจะมาเกิดมาป้าชา เพื่อก่อนก็ได้กูย่างหนีมึงก็ได้เฮ้ย ตีนแตกเถิบย่างละถือใจคักแน่ที่นี่ อย่ามามองเลยหม้อมึงอย่ามามองได้กูก็เป็นผู้มาหัวกันมึงหูว่ากูพานเอียงเนี่ย กูกัดมึงมาเนี่ยมึงบ่คือกูเด้กูบ่คือดอกกูเป็นผู้บ้าเจ้าช้ำอาง เฮ้ยหนีดีกว่ากูสร้างพวกนี้ไปใช้กระตามกูแค่ยังกูเป็นเจ้าฝูงอย่างฉันแหละ เฮ้ยเบื่อพวกนี้เด้ โอ้ยวิวคือมาสวยแถวว่า โอ้ยพุ่นน่ะลาวาลาวา เอ้ยงานริมทางได้แบบ อลังการงานสร้างเลย fashion week โอ้ยเบิ่งเนี่ย อีแม่อีแม่เบิ่งข่อยเนี่ยเก่งบ่โอ้ยเก่ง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  แหวนนายแบบเด้นายแบบกลางทุ่งแคทวอล์กแหวนโมกจุ๊บปุ๋ย
โอโม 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 สามโมละเด้ อย่าเด้เห็นไก่น้อยน่ะ ห้ามเด็ดขาด จ้องละเด้ โม เอา มานี่ อย่าไปจ้องไก่น้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่านแผนการไล่ของเธอนะโม
ปอยแค่เบิ่งเชื่อๆบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเบิ่งซื่อๆเด้อบ่ได้จ้องกัด อ้อย จ้องจับไก่น้อยน่านน่านน่านว่าแล้ววะว่าแล้ววะว่าแล้ววะ มึงคักวะที่นี่เอามามึงคักวะโอ้ย เซ็งเลย ว่าจะไปกัดไก่หน่อยให้พ่วนสักหน่อย พอไก่ไปแตกตื่นเล่าเลย เซ็งเซ็ง